สวัสดีเพื่อนๆด้วยนะผมในคลิปวิดีโอนี้นะครับผมจะพาเพื่อนเพิ่มผู้ติดตามของ Instagram นะผมทำยังไงก็มาดูกันได้เลยนะครับ อันดับแรกนะผมเป็นเพื่อน search ที่ Google ได้เลยนะผมว่า KM-social นะผมหรือว่าจะคลิกลิงก์ด้านใต้คลิปวิดีโอก็ได้นะผมก็จะเจอเว็บไซต์ได้เช่นกันนะครับ หลังจากเข้าสู่เว็บไซต์มาแล้วนะผมให้เพื่อนมากดปุ่มสีเขียวตรงนี้ได้เลยนะผมคลิกเข้าไปได้เลยนะครับ เราสมัครใช้งานเนาะปุ่มนี้ก็กรอกชื่อผู้ใช้นะผมอีเมลรหัสผ่านยืนยันรหัสผ่านให้เรียบร้อยนะครับที่สำคัญนะครับผมอย่าลืมติ๊กช่องสี่เหลี่ยมตรงนี้ให้เป็นเครื่องหมายติ๊กถูกอย่างนี้ด้วยนะครับผม เอากดสมัครใช้งานได้เลยนะ หลังจากสมัครใช้งานเสร็จเรียบร้อยนะผมให้เพื่อนมาลงชื่อเข้าใช้กันได้เลยนะผม หรือว่าจะลงชื่อเข้าใช้ผ่าน Google สีแดงๆตรงนี้ก็ได้นะครับผม ก็กดลงชื่อเข้าใช้กันได้เลยนะ เข้าสู่หน้าเว็บไซต์อย่างนี้แล้วนะผมเพื่อนๆก็จะเห็นโลโก้ต่างๆนะผมอ๋อลืมบอกไปนะผมอย่าลืมคลิกตรงคำสั่งซื้อใหม่ตรงนี้นะผมเมนูแรกเนาะจะได้มาจุอยู่หน้านี้นะครับ จะมีหลากหลายแพลตฟอร์มให้เพื่อนเลือกเลยนะผมไม่ว่าจะ Facebook Instagram YouTube TikTok หรือว่าแพลตฟอร์มอื่นๆนะครับ ให้เรามาเลือกในส่วนของ Instagram นะครับ หมวดหมู่นะผมคลิกเข้าไปนะผมก็จะมีหลากหลายหมวดหมู่ให้เพื่อนเลือกเลยทีเดียวไม่ว่าเพิ่มผู้ติดตามเพิ่มถูกใจเพิ่มคลิปวิดีโออะไรต่างๆนะผมก็สามารถเข้ามาเลือกดูได้นะผมก็เลือกเป็นผู้ติดตามนะผมเลือกเข้าไปนะผมบริการนะเลือกบริการเพื่อนสนใจถูกใจกันได้เลยนะครับ ในส่วนของลิงก์นะผมไป copy ลิงก์ที่เพื่อนๆอยากจะเพิ่มผู้ติดตามได้เลยนะ ก็เป็น IG ตรงนี้นะผมลิงก์ IG เนาะ copy แล้วก็วางได้เลยนะ อาศัยจำนวนที่เพื่อนๆต้องการได้เลยนะผมใส่เข้าไปสัก100ผู้ติดตามแล้วกันนะครับ กดสั่งซื้อกันได้เลยนะครับ พอขึ้นเขียวๆอย่างนี้นะผมตอนนี้ผู้ติดตามของเรากำลังจะเพิ่มเข้ามานะผมก็รอสักพักหนึ่งนะครับในระหว่างที่รอนะผมก็ต้องขอแนะนำเมนูต่างๆในเว็บไซต์ให้เพื่อนๆเลยแล้วกันนะครับ ในส่วนของเมนูประวัติการสั่งซื้อนะผมก็จะบอกออเดอร์ต่างๆของเราที่เราสั่งซื้อไปนะผม ตรงซ้ายบนนี้นะครับก็จะเป็นรหัสออเดอร์ของเรานะครับตรงด้านล่างก็เป็นสถานะนะผมก็ตอนนี้ก็รอดำเนินการเนาะ ในส่วนของเมนูเติมเงินนะผมก็จะมีหลากหลายช่องทางให้เพื่อนเลือกเติมเลยทีเดียว ไม่ว่าจะเป็นสแกน QR Code True Money Wallet Cryptocurrency นะครับ ผมจะยกตัวอย่างให้เพื่อนเป็น QR Code แล้วกันนะครับใส่ยอดจำนวนเงินที่เพื่อนต้องการเติมเข้าสู่เว็บไซต์ได้เลยนะก็กดเติมเงินนะครับ ขึ้น QR Code อย่างนี้นะผมเข้าแอปธนาคารที่มือถือแล้วก็สแกนจ่ายกันได้เลยนะ สแกนจ่ายเสร็จเรียบร้อยนะผมยอดเงินของเพื่อนๆนะครับจะขึ้นด้านขวาบนตรงนี้นะครับผม ในส่วนของเมนูติดต่อแอดมินนะผมหากเพื่อนๆมีปัญหาอะไรต่างๆนะครับมาที่เมนูนี้กันได้เลยนะ ก็กรอกจะติดต่อผ่านเว็บไซต์ได้เลยก็ได้นะครับก็กรอกรายละเอียดต่างๆนะครับผมหรือว่าจะติดต่อผ่าน LINE แอดนะครับ ก็แอดไลน์ตรงนี้นะหรือว่าด้านขวาตรงนี้นะครับคลิกเข้าไปนะผมจะมี QR code ให้เพื่อนๆแอดไลน์เข้าไปได้เลย แอดมินก็พร้อมตอบเพื่อนๆ 24 ชั่วโมงกันเลยทีเดียว ในส่วนของเมนูแนะนำเพื่อนนะผมสามารถคัดลอกลิงก์ตรงนี้นะครับไปแชร์กับคนอื่นๆได้เลยนะ จะได้ค่าคอมมิชชั่นนะผมที่ 5% กันเลยทีเดียว ซีรีส์หนังจีนนะผมหากเพื่อนๆใช้จ่ายในเว็บไซต์ผมครบ 500 บาทนะก็สามารถปลดล็อกดูซีรีส์กันได้ฟรีๆจุกๆกันเลยนะครับ ตอนนี้ผมว่าผู้ติดตามของเราน่าจะทยอยเพิ่มเข้ามาแล้วนะผมขอไปเช็คนะครับ ตอนนี้ผู้ติดตาม 128 คนนะครับผมกด refresh สักหนึ่งครั้งนะครับ ยังไม่เพิ่มนะผมเดี๋ยวผมจะตัดคลิปวิดีโอไปตอนที่ผู้ติดตามของเราทยอยขึ้นมาเพิ่มเป็นที่เรียบร้อยเลยแล้วกันนะครับผม ครับผมหลังจากที่ผมรอไปสักพักหนึ่งนะครับ ตอนนี้ผู้ติดตามของเราก็เพิ่มขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม ก็ถือว่าไม่นานมากนะผมก็รวดเร็วเลยจริงๆนะครับ ในส่วนสุดท้ายนะผมก็ต้องขอฝากเว็บไซต์ KM-SOCIal ให้กับเพื่อนๆด้วยนะครับผม เว็บไซต์ที่จะสามารถเพิ่มผู้ติดตาม เพิ่มยอดไลค์หรือว่า engage ต่างๆของหลากหลายแพลตฟอร์มนะครับผม เพื่อนๆก็สามารถคลิกลิงก์ด้านใต้คลิปวิดีโอนะผมที่ผมแปะไว้ให้กับเพื่อนๆนะครับ เพื่อมาใช้เว็บไซต์ได้โดยตรงกันเลยทีเดียวนะครับ สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะผมก็ต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ